จ้า
ค่
เป็นไงบ้าง
ค่ะ
ะ
เรื่องนี้
ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเลย
แนะแนะแนะนำตัวทีละคนก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะเนยค่ะ
ค่ะ เราทั้งสองคนนะคะ ก็เป็นตัวแทนจากบ้านโซ่รักอัคนีค่ะ
ค่ะ
character ในเรื่องเล่นเป็นใครอะไรยังไง
ของน้ำหนึ่งรับบทเป็นไฟอาจิมาวาทินวานิชค่ะ ก็คือเป็นน้องเล็กคนสุดท้องของของบ้านวาทินวานิชเลยค่ะ character ในเรื่องก็จะเป็นคนแบบ เขาจะเป็นคนใจร้อน ปากไว ปากแข็ง อารมณ์ร้อน
ปากอะไรอีกปากอะไรอีก
อ่า
<laughs> ทุกอย่างที่เป็นไฟ
อ่าที่เป็นไฟ
ประมาณนั้นค่ะ
พร้อมไหมเลย
พร้อมเผาทุกคนเลยอ่า
อ่า ค่ะ
ค่ะของเนยรับบทเป็นกะเพราค่ะก็คือจะเป็นลูกของคนงานในเหมืองของพ่อเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราโตอย่างเงี้ยเราก็อยากจะกลับมาแบบทดแทนบุญคุณมาทำงานช่วยในเหมืองแต่ว่าไม่ถูกกันค่ะคือเขาร้ายมาเราก็จะแบบใส่คืนทันทีแบบไม่ยอมกัน
อ่า
ใส่เข้าหน้าเลยค่ะ
อ่า
ใส่
แต่ก็นะ
มี
แสดงว่าต้นเรื่องคือต้องฟาดฟันกันก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ จะเป็น feel แบบว่า มันจะเป็น mood ความสนุกอีกแบบหนึ่งมี feel ขิงก็ราข่าก็แรงอะไรแบบนี้เธอร้ายมาฉันร้ายกลับฉันก็ไม่ยอมนะอะไร
อ่า
ใช
อ่
อย่างเงี้ย
ซึ่งเห็น
่
า
จากใน teaser แล้วคู่อื่นพี่ๆเขาแบบดูเป็น feel หวานแต่ของเราก็คือ feel
ตีกันเลย
ใช่
feel ตุ๊บตับ
หนูเรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเองได้ไหมคะ
อ่าตุ๊บตับ
อ่ะยังไงมาเลยลูก
อ่า
<laughs> ช่วยทนุถนอมน้องด้วยนะคะ
ไม่ค่ะ คือในเรื่องที่เห็นนะมันจะเป็นเรียงไทม์ไลน์มาใช่ไหมคะ พี่คนอื่นอ่ะเขาบุกป่าฝ่าดงเขา
อืม
เขาผ่านอุปสรรคต่างๆนานาจนเขารักกันแล้ว แต่ของเราอ่ะใน
อ่า
วี ที อาร์ มันยังเป็นต้นเรื่องอ่ามันก็จะอาเจียจ้าอาเจียกันนิดนึง
อ๋อ
แต่ว่าสุดท้ายรักกันแน่
อ่า อ่า
แต่กี่โมงอันนี้ไม่รู้ต้องไปรอลุ้นเอา ต้องติดตามทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ
อ่า แสดงว่าจะมีจุดที่ทำให้รักกัน
มีค่ะ
ต้องรอแบบหลายตอนไหมกว่าจะได้รักกันอ่ะ
โอ้
spoil นิดนึงสิ
หลายตอนไหม เท่าที่แบบว่าเราได้อ่านนิยาย แล้วที่แฟนๆเขาได้อ่านนิยายมา
ค่ะ
เขาบอกว่า อุ้ยเกือบท้ายเรื่องเหมือนกันนะ
ใช
แต่ว่าไม่ได้ท้ายเรื่องขนาดนั้นค่ะ
่ มันเหมือนมันจะมีแบบจุดเล็กๆเอ้ยนี่รักยังเอ้ยนี่ชอบยังแบบหยอดหยอด
อ่าแต่ เหมือนระหว่างทางมันก็จะมีจุดให้แบบอุ้ยได้อมยิ้มได้แบบการจากการแกล้งหยอกเอออย่างสูใน
อ๋อ
วี ที อาร์ ก็จะมีจังหวะแบบอุ้ยเอาหน้าไปใกล้ไปแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แสดงว่าก็ยังจะมี moment ฟินๆให้ได้ดูอยู่ใช่ไหมไม่ได้ตีกันให้แบบ
เดียว
อย่างเดียว
ใช่ค่ะมีแน่นอนค่ะ มีแน่นอนให้ทุกคนได้แบบเอ้ยได้อมยิ้มกันบ้าง
อ่า
เนยมีอะไรจะพูดไหมคะ
หนูล่ะค่ะหนูก็รอรอบทที่พี่ๆเป้าหาอยู่เหมือนกันว่า
เออดู
อ่า
เมื่อไหร่ที่มันจะเป็นบทแบบนั้น
แล้วจินตนาการไว้ล่วงหน้าไหมถ้าเกิดต้องแบบมีซีนน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กจะเขินจะอะไรกันไหมอ่ะ
อ๋อ สำหรับหนูคิดว่าเขินค่ะ
อ๋อ
เหมือนพวกเราอะแบบว่าตอนอยู่ในวงใช่ไหมคะก็ทำงานด้วยกันแต่ว่าใน
อืม
part ที่เป็นแบบซีรีส์ที่แบบแสดงที่ที่เข้าฉากแบบว่ากุ๊กกิ๊กกันมันน้อยมากค่ะแล้ว
อ๋อ
แล้วถ้าสมมุติว่าเอ้ยครั้งนี้ก็อาจจะมีความเขินด้วยความมันยังแบบว่า
ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ใช
อ่า
่
เป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อน สมมติว่าสมมติพี่ๆทุกคนมีเพื่อนสนิท
อ่า
แล้วแบบอุ้ยเป็นแฟนกันหรือเปล่า
อ๋อ
อ่า ก็จะมีความสมกึงสมกากันนิดนึง
สมมติคือสมการกันนิดนึง
อืม
มันเป็นแปดแปดปีที่หลาย
ชอบศัพท์อ่ะ
ๆ คนรอคอย เพราะว่ามันโดนจับจิ้นมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วอย่างนี้เหมือนแบบ
เออสมัยตอนเป็นไอดอล
เป็นเป็นเป็นจริงเกิดขึ้นยังไงคะ
อ๋อ
เป็นซีรีส์เป็นจริงใช่ไหมคะซีรีส์เป็นจริง
ซีรีส์เป็นจริงซีรีส์เป็นจริง
หรือมีอะไรที่เป็นจริงมากกว่าซีรีส์อ่า
ไม่มีอะไร
ซีรีส์
ซีรีส์
เอา
ค่ะ
ค่ะ <laughs>
ซีรีส์ก่อน อย่างอื่นก็ค่อยลุ้นกัน
ใช่
หลังจากนี้ถูกปะ
อืมเฮ้ย
เฮ้ยหมายถึงลุ้น
อุ๊ย
แฟนๆรอ
รอลุ้น
ลุ้น
คอยนะ
ว่าในซีรีส์เป็นยัง
ซีรี ส์
อ๋
ไง
อ่า
อ่า
อ
อ่ะ
เป็น
แฟนๆรอคอย moment นี้อ่าอย่างนี้
เป็นไงบ้างคะ อ่า
เราได้เสิร์ฟแล้วงี้
ก็ถือว่าจาก feedback เนาะคือทุกคนก็ดูแบบดีใจเพราะเหมือนเขา
ใช่ทุก
เขามีภาพทิปของเขาในหัวกันมาตั้งแต่แบบว่าสมัยอยู่ในวง
อืมใช่ ใช
อ่า
่
เออแอบจิ้น
อ่า
อืม
แล้วพอเราได้ประกาศซีรีส์ออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีวลีหนึ่งขึ้นมาว่าอุ้ยตอนนี้แบบน้ำหนึ่งเนยเสรี
อ่า
อืม
เป็นการจิ้นแบบถูกกฎหมาย
ใช่
อ่า
แบบภาพไม่ต้องตัดต่อแล้วนะ <laughs>
อะไรแบบ อ่าใช่
ไม่ไม่ต้อง edit แล้ว
ไม่ต้องกาว
ใช
ตอนนี้มาได้
เองแล้ว
่
เลย แสดงว่าแฟนๆจะสมหวังกับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่
หนู
ถ้าจาก production แล้วแล้วก็แบบจากความตั้งใจของทุกคนแล้ว
อืม
เชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ทุกคนแบบว่าสมการรอคอยค่ะทั้งของเราแล้วก็ของพี่ๆอีกสามเรื่องด้วย
อ่า
อืม
จริงๆแล้วเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเราแบบชอบอะไรที่สุดอะค่ะพอเราอ่านเรื่องราวแล้วรู้สึกว่าอุ้ยรักจังเลยเรื่องนี้
อืม
ได้หมด
สำหรับหนูหนูชอบความที่แบบมันมาแบบว่าไปตีกันก่อนค่ะมันไม่ได้มาแบบหวานก่อนเราจะแบบว่า
อ่า
เชื่อเฉือนกันก่อนแบบแกล้งกันไปแกล้งกันมาอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆมันก็จะแบบเอ๊ะไปพลิกรักกันตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่พี่ถามว่าเอ๊ะมันจะรักกันไหมมันก็ทำให้ทุกคนแบบว่าได้ลุ้นว่าเมื่อไหร่ล่ะจุดไหนที่แบบว่ามันจะพลิกแบบความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
แล้วเราชอบอะไรชอบเขา
อืม
เอ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ professional อะ
เอาแบบผิวเผลอไงเอาแบบผิวเผลอไง
สวายยัดเงินมาหรือเปล่าคะเนี่ยอ่าของน้ำหนึ่งก็จะชอบเป็นในเรื่องของของความสัมพันธ์เหมือนกันค่ะเรารู้สึกว่าตั้งแต่ต้นเรื่องยันปลายเรื่องอ่ะมันมีสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้ติดตามความการพัฒนาความสัมพันธ์ของของคู่เราไปเรื่อยๆด้วยได้แบบเอาใจช่วยได้อมยิ้มจนวันหนึ่งเขาแบบ
เผื่อหลุด อ่า
สมหวังรักกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าฝากให้ติดตามเนาะทั้งแฟนๆช่องเจ็ดทั้งแฟนๆที่จะได้ดูทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ โฟร์ Elements นะคะทั้งดินน้ำลมไฟเลยสำหรับของพวกเราก็จะเป็นตอนโซ่รักอัคนีนะคะตอนของไฟนะคะสามารถรับชมได้ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆที่เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรอคอยกันวันนี้มันก็เดินทางมาถึงแล้วแล้วก็อยู่ใน process ของขั้นตอนการผลิตนี่แหละค่ะยังไงก็เชื่อว่าไม่นานเกินรอแน่นอนแล้วทุกคนก็จะได้ระหว่างที่เราดูเรื่องอื่นอะ ตัวละครในเรื่องอื่นก็จะมาโผล่ในแต่ละเรื่องด้วยอ่าแบบว่าอุ๊ยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องเราอ่ะเป็นเรื่องที่แบบว่าอยู่ท้ายเป็น
อ่า
อืม
เรื่องที่สี่หรือเปล่าจะแบบคิดถึงหรือเปล่าไม่ต้องกลัวเลยค่ะในแต่ละเรื่องพวกเราจะมีการไปโผล่ว่าแบบแบมแบมเอ๊ะ
อ่า
แบบว่าแบมแบม
ว่าแบบไหน
คนนะลูกเนาะ
ชอบสับมากเลยอ่ะ
โอเคค่
โอเค
โอเคขอบคุณ
ะ
ลูกขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมองกล้องนี้
ะ